สิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุข ลองใช้เวลากับสิ่งนั้น Tourmaline Family การผสมผสานกันของความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงกับสีเขียวทำให้เป็นคริสตัลที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการชดเชยความขัดแย้งระหว่างพลังงานทางกายภาพ และอารมณ์ภายในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเกิดความไม่สบายได้ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องของโทมาลีนที่เป็นสีชมพู สีเขียว และโทมาลีนที่มีการ mix กันระหว่างสีเขียวกับแดงหรือเขียวกับชมพูใน Crystal Bible อ่ะเขาก็จะพูดคุณสมบัติของโทมาลีนโดยรวม อย่างเช่นในไบเบิลหนึ่งของอาจารย์จูดี้ฮอค่ะนี้เป็นรูปโทมาลีนจะเป็นรูปโทมาลีนสีฟ้านะมีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนแล้วก็เป็นฟ้าอมเขียว แต่ว่าจริงๆโทมาลีนเนี่ยเราสามารถเจอได้หลากหลายสีเลยทั้ง black brown green pink red yellow blue watermelon แล้วก็ blue green ซึ่งคุณสมบัติของโทมาลีนเนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างเรามาดูกัน Tourmaline Family 1. เสริมสร้างความแข็งแกร่ง 2. ช่วยในการจัดตำแหน่งโดยจัดเรียงพลังงานให้สมดุล 3. นำมาซึ่งความสามัคคีและความตั้งใจ โทมาลีนเป็นอัญมณีที่มีสีสันมากที่สุดในอาณาจักรแร่ธาตุพบได้ในเฉดสีพาสเทลไปจนถึงสีสดใส ซึ่งมักมีสีหลายชั้นอยู่ภายในสรรพคุณในการรักษาโทมาลีนช่วยชำระล้างพลังงานของเราและเชื่อมโยงเราเข้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง เติมแสงสว่างให้กับศูนย์พลังงานในร่างกายเราทำให้เราสงบสติอารมณ์และเสริมสร้างความมุ่งมั่นภายในของเราช่วยปรับสมดุลของสมองทำให้จิตใจสงบขจัดความคิดด้านลบและความคิดที่หยุดนิ่งช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมั่นใจมีความรักมีปัญญาและมีการเติบโตมากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยให้เรามองเห็นโลกในมุมกว้างและเปิดใจให้มีความเมตตากรุณามากขึ้นทำให้เราก้าวไปข้างหน้าในทางบวกประสานพลังงานระหว่างตัวตนที่แท้จริงของเรากับวิธีที่เรานำเสนอตัวเองต่อโลกใบนี้เปลี่ยนพลังงานเชิงลบให้เป็นพลังงานเชิงบวกมอบความสุขความสดใสและความตระหนักรู้ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ลองใช้โทมาลีนในชีวิตของคุณโดย 1. สวมโทมาลีนเพื่อล้างพลังงานลบและเติมพลังภายในให้กับตัวคุณ 2. ทำสมาธิกับโทมาลีนเพื่อค้นหาต้นตอแห่งความสำคัญของคุณและตัวตนภายในของคุณแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ 3. ใช้คริสตัลนี้เพื่อปกป้องคุ้มครองคุณในการจัดการกับสิ่งต่างๆและเดินหน้าต่อไปด้วยพลังใจที่แข็งแกร่ง Tourmaline Family ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะอันนี้เป็นสร้อยที่มีโทมาลีนที่เจียระไนแล้วนะคะมีหลากสี mix กันเลยนะคะมีทั้งโทมาลีนเขียวชมพูฟ้าสีออกเหลืองแล้วก็ออกน้ำตาลคุณสมบัติของโทมาลีนก็อย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้วก็ถ้าเป็นโทมาลีนสีเขียวก็จะดีกับ heart chakra อันนี้เป็นตัวอย่างโทมาลีนที่เจียระไนแล้วเป็นสี ชิ้นนี้เป็นสีเขียวเข้ม ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีเขียวออกมะนาวนะคะออกเป็นสีเลมอน ทัวร์มาลีนเป็นเครื่องประดับที่มีความสวยงามแล้วก็มีความสดใสมาก คุณสมบัติก็อย่างที่อาจารย์กล่าวไป ถ้าคุณชื่นชอบทัวร์มาลีน คุณลองดูว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุข ลองใช้เวลาค้นหาดูและให้คุณเริ่มลงมือทำสิ่งนั้นทีละเล็กทีละน้อยทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นเพื่อสร้างความสุขให้กับคุณทุกๆวันทัวร์มาลีน ถ้าสนใจศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับพลังงานจากธรรมชาติกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ วันนี้อาจารย์ก็เล่าเรื่องคริสตัลตั้งแต่ Earth จักระ Root จักระ Sacral จักระและตอนนี้เดินทางมาถึง Heart จักระแล้ว ถ้าคุณชื่นชอบศาสตร์พลังงานเกี่ยวกับธรรมชาติ อาจารย์มีคอร์สสอนเป็นเวิร์กช็อปเราจะใช้ gemstone ทั้งหลายมาช่วยปรับพลังงานให้กับร่างกายเรา เราจะได้เรียนรู้คุณสมบัติของเขา แล้วก็เรียนรู้การใช้เขามาเช็คพลังงานในตัวเรา และเรียนรู้การจัดการพลังงานของตัวเอง การจัดการความคิดของตัวเอง เรียนรู้การเพิ่มพลังใจของตัวเองให้แข็งแกร่ง อาจารย์มีเวิร์กช็อปสอนอยู่หลายเวิร์กช็อป เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ Crystal Awareness ถ้าสนใจ inbox สอบถามแอดมินได้ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายหลักสูตรเลย และถ้าอยากได้เครื่องประดับเสริมพลังงานหรือหินแร่รัตนชาติต่างๆ ไปวางเสริมพลังงานในบ้านเรือนหรือธุรกิจร้านค้าออฟฟิศกิจการสำนักงานโรงงานโกดังเก็บสินค้า สปารีสอร์ทสนามกอล์ฟหรือธุรกิจอื่นๆ แวะมาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่ร้านปุญมณี และถ้าสนใจอยากจัดฮวงจุ้ยอยากปรับฮวงจุ้ย inbox แจ้งแอดมินได้เลย อาจารย์ก็จะเชิญซินแสเสกคุงซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์เองไปช่วยจัดฮวงจุ้ยให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรง มีพลังใจที่แข็งแกร่ง อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พลังงานที่สำคัญที่สุดก็คือพลังงานจากใจเรา พลังงานจากจิตวิญญาณของเรานั่นเอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ให้มั่นใจนะคะ ลูกค้าปุญมณีโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ